โรงเรียนมารีวิทยาเซนต์แมรี่ วิชาสเต็มศึกษา สอนโดยคุณครูพนิดาชนเชี่ยว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาสเต็มนะคะ เกมแม่เหล็กป.3 นะคะ อุปกรณ์มีไดคัตกระดาษ กระดาษการ์ด แม่เหล็ก ก้านไอติม แล้วก็ของตกแต่งนะคะ อาจจะหาเพิ่มเติมได้นะคะ ขั้นตอนวิธีการทำขั้นตอนแรกเรามาพับกล่องกันก่อน หรือจะวาดรูปก่อนก็ได้นะคะ พับกล่องตั้งขึ้นมาให้เป็นโชว์ด้านสีขาวนะคะ เด็กสามารถวาดรูปลงไปในถาดข้างในถาดข้างในได้เลยนะคะ สกอตเทปเด็กๆใช้กรรไกรตัดต้องระวังด้วยนะคะ ทำกล่องตั้งขึ้นให้แข็งแรง อาจจะใช้แม็ก สกอตเทป กาว หรือจะเป็นกาวสองหน้าก็ได้นะคะ ในการตั้งขอบกล่องขึ้นนะคะ ทำให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมให้ได้ แล้วก็ต้องแข็งแรงด้วยเรียบร้อยทำทั้ง4ด้านเลยนะคะ แปะเพื่อความแข็งแรง แปะข้างในด้วยก็ได้นะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ทั้ง4ด้านทำเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆอาจจะตกแต่งวาดรูปก่อนนะคะ จะได้ถนัดนะคะ ถ้าเกิดตั้งขอบขึ้นแล้ววาดรูปอาจจะไม่ถนัดก็ได้ ลงสีให้สวยงามนะคะ โอเค หรืออาจจะปริ้นรูปภาพมาก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงแม่เหล็กจะมี2ชิ้นนะคะ ชิ้นติดกับไม้ไอติมกับชิ้นที่ไม่ได้ติดกับไม้ไอติมนะคะ กระดาษการ์ดเด็กอาจจะใช้วาดรูปรถแข่งของเรา หรืออาจจะใช้ตัวการ์ตูนอื่นๆมาแปะเลยก็ได้นะคะ หรือจะปริ้นภาพแปะก็ได้เหมือนกัน คุณครูก็วาดรูปละกันนะคะ ขอรถเบนซ์สักคันหนึ่งมาขับในสนามแข่งของเราแล้วก็ตัดกรรไกรต้องระวังนะคะ โปรดใช้ความระมัดระวังในการใช้กรรไกรอย่างสูง เด็กตัดขอบด้านล่างเหลือไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อเอาไว้ติดกับตัวแม่เหล็กนะคะ เรียบร้อย ตรงนี้เช็ดนิดนึงนะคะ กาวสองหน้า แปะลงไปเลย แต่จะแกะยากนิดนึงนะคะ พับแล้วก็แปะลงไปที่แม่เหล็กเลย รถก็จะสามารถตั้งได้ เด็กสามารถระบายสีตกแต่งอาจจะเป็นตัวการ์ตูนอื่นๆที่เราชอบก็ได้นะคะ ต่อไปครูก็ปริ้นรูปนะคะ มาเลย หรือจะวาดรูปก็ได้นะคะ ปริ้นแปะก็ได้ ปริ้นถ้าวาดรูปจะสวยกว่านะคะ คุณครูก็ต้องการทำเวลาให้เด็กๆได้เห็นภาพที่ชัดเจนและเร็วขึ้นนะคะแปะลงไป นี้ก็แอบไปปริ้นมานะคะ ตกแต่งสนามให้สวยงาม อาจจะทำอุโมงค์เพิ่มเติมก็ได้ ทำบ้านนะคะ ทำเป็นฟาร์มข้างทาง หรือจะทำเป็นวิวทิวทัศน์เขาใหญ่ หรือจะเป็นสวนสนุกถนนในสวนสนุกนะคะ ก็ลองตกแต่งกันมาดูนะคะ นี่ก็ลองทดสอบ ก็จะวิ่งตามแม่เหล็กนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ